สิบ ปีครับ เกม Battle Cat เดินทางมาถึง สิบ ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ คือผมรู้สึกว่าเพิ่งจะฉลองครบรอบ เก้า ปีไปเมื่อไม่นานมานี้เองใช่ไหม ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ แปด ปี แล้วก็ เก้า ปี ตอนนี้ สิบ ปีแล้วนะฮะ ผมเริ่มเล่นน่าจะตอนที่ แปด ปีมั้ง น่าจะประมาณ สาม ปีที่แล้วมั้งเกมนี้ สิบ ปีแล้วนะครับ เกมนี้ไม่น่าเชื่อ ฉลองครบรอบ สิบ ปี แจก แจก แจกอะไรบ้างนะฮะ ที่เห็นเลยตรงนี้ก็คือ Legend Ticket นะครับ กลับมาอีกแล้วฮะ เป็น ticket ที่มีโอกาสเปิดได้ตัว Legend Rare นะครับ อันนี้รับได้เลยอันหนึ่ง Platinum Ticket ครับผม อาหารแมวมาด้วย แล้ว Legend Rare นะฮะ อยู่ตรงไหน Legend Rare นะฮะ เป็นการเคลียร์ทุกภารกิจนะครับ ตอนที่ หนึ่งถึงห้า เพื่อแลกรับตั๋วตำนาน Legend Rare หนึ่งใบ แล้วก็อีกใบหนึ่งเป็นการ login นะครับ login รายวัน ดูตรงไหนอะ login login รายวันดูตรงไหนไม่แน่ใจ แต่ว่าตอนเริ่มเกมมันจะขึ้นมานะครับ มีทั้งหมด สอง ใบด้วยกัน Legend Rare แล้วก็มีสุ่มตรงนี้ มีเท่าไหร่บ้าง มี หนึ่งพัน กระป๋องเลยเหรอ หนึ่งพัน กระป๋องหรือมากกว่านั้น แตะเพื่อหมุนครับผม มา หนึ่งพัน กระป๋องแมว <laughs> หนึ่งพัน กระป๋อง โบนัส โบนัสอีก อือฮึ น่าจะได้ทุกคนใช่ไหม หนึ่งพัน กระป๋อง อีก หนึ่งพัน ไม่ใช่ เท่าไหร่อันนี้ <laughs> หนึ่งร้อยสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง ก็ยังดีฮะ มีเป็นอะไรอีก มีอีเวนต์เทศกาล เอ็กซ์ พี เออ ใช่เลย ฟาร์ม เอ็กซ์ พี เริ่มฟาร์มได้เลยใช่ไหม เอาละเรามาปั้น unit ดีกว่า เก็บไว้หลายตัวและไม่ได้ปั้นสักที เอ็กซ์ พี ไม่พอ ส่วนกาชาอีเวนต์คืออันนี้ สิบ ปีนะครับ มีแมวเหรียญ แมวนั่งชาน แมวกวัก แมวล้านดอลลาร์นะครับ ส่วนในร้านที่เป็นกาชาแมว Ultra Selection นะครับ มี Legend Rare อยู่ สาม ตัวนะฮะ Platinum Ticket เรามีอยู่ สอง นะฮะ เมื่อกี้ได้ฟรีมา หนึ่ง เดี๋ยวเปิด เปิดอันนี้ก่อนแล้วกัน Ultra Rare Selection ไม่ได้การันตี แต่ฉลองครบรอบ สิบ ปี มันต้องมีนะ Legend Rare สักตัวหนึ่ง Legend Rare สักตัวหนึ่ง เราห่างหายไปนานกับ Legend Rare Legend Rare คือสูงสุด คือที่สุดของที่สุด Uber Rare แล้วก็ Legend Rare ในขณะที่พูดไป Uber Rare ยังไม่มาสักตัว Uber Rare สักตัวก่อนก็ได้ โอ้โห มาแล้วครับ Uber Super Rare ฮะ ตัวใหม่ฮะ ยังไม่มีตัวนี้ Platinum Ticket นะฮะ การันตี Uber Rare แต่ว่าไม่มี Legend Rare ในนี้นะ ไม่ได้ Legend Rare มีแค่ Uber นะฮะ มีอยู่สองใบ เปิดมาเลย สิบ ปีทั้งทีขอตัวดีๆหน่อย ตัวที่เรายังไม่มี อ่า มีแล้วใช่ไหม มีแล้ว <laughs> น่าจะมีแล้วอันนี้ เอาตัวใหม่ยังไม่มี พระคเนศผู้เลิศเลอ อ่ะอีกหนึ่ง ขอตัวหน้าปั้นหน่อย ตัวสู้ดีๆหน่อย โอ้ คุณหญิง คุณหญิงอโฟไดผู้เปล่งปลั่งเทพเจ้าแห่งความสวยงามความภาคภูมิใจความรักและก็คันธนูสีทองเธอนั้นจะยิงระยะไกล สร้าง damage ต่อศัตรูเอเลี่ยนนะฮะ นี่คือร่างแรกอัปเกรดไปเลยครับ อัปเกรดไปเลย อีโวได้อีโวได้ อีโวใช้อะไรบ้าง ใช้ โอ้ไม่มีอันนี้ ด่านไหนที่ได้ Legend Rare นะอันนี้หรือเปล่า ใช่อันนี้ไหม อ๋อมาเป็นแบบอันนี้เลยมาเป็นปีเลยฮะปีสองพันสิบสองย้อนกลับไปนู่นเลย อือฮึ ย้อนกลับไปโอ้โหเริ่มแรกเลยฮะ ตั้งแต่เป็นน้องหมาเพื่อสมศักดิ์ศรีน้องหมานะครับเราจะส่งตัวนี้ไป รอแป๊บหนึ่งน้องหมา สี่พันห้าร้อย มาเลยมา องค์หญิงสาวสวย ยิงธนูระยะไกล ไม่โดนน้องหมาโอเค <laughs> เบอร์เกอร์ไปช่วยหน่อย อืมโจมตีระยะไกลมาก ยิงธนูขึ้นฟ้า การันตีเลยไหม ได้แล้วครับบัตรผ่านตำนานบวกหนึ่งฮะ บัตรผ่านตำอ๋อมันไม่ใช่ Legend Rare มันคือบัตรอันนี้ บัตรเอาไว้สุ่มอันนี้ เข้าใจผิด <laughs> นี่คือบัตรผ่านตำนานเอาไว้สุ่มอันนี้ อ่าโอเคครับ Legend Rare คือยังไงต้องเล่นให้จบใช่ไหม ให้ครบทุกด่าน อือหือ ด่านน่าจะไม่ยากนะผมว่าเอาตัวเร็วๆไปสู้ก็ได้นะ ใช้ตัวเร็วๆสู้ตัวที่แบบวิ่งเร็วๆเลยนะฮะ วิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย มีกี่ด่านไม่รู้ เราใช้วิธีสแปมไปเลยได้ไหม ด่านไม่ยากอ่ะ อือฮึ อือฮึรีบไปเลยรีบไปเลยโอเคครับ ปีสองพันสิบสามนะฮะ ต่อไปสองพันสิบสี่โอ้โหสิบกว่าปีใช่ไหม <laughs> ไปเลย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  อือฮึ เคาะไปเลยเคาะไปเลยเคาะไปเลย อือฮึ อ้าว โอ้มี cooldown อีก มี cooldown ใช้วิตามินใช้วิตามิน เอ โอเคมา โอเคครับ ต่อเลย สองพันสิบสี่ฮะ สแปมไป สแปมไปรถไฟด้วย เน้นรวดเร็ว <laughs> เน้นรวดเร็ว ต่อเลยต่อเลยต่อเลย สองพันสิบสี่ อ๋อมีตอนหนึ่งตอนสองอีกเฮ้ยจะแบ่งเป็นตอนทำไมเนี่ย <laughs> จะรีบไปเฮ้ย ภารกิจหนึ่งสำเร็จคืออะไรอะ ได้หรือยัง ยัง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 แสดงว่าด่านเยอะฮะ เอเลี่ยนมาเมทัลมา โอเค รัวไปรัวบ้านไปเลย รัวไปเลยสองพันสิบห้าตอนที่หนึ่งเรียบร้อย อ๋อมีการบอกว่าแต่ละปีมีปรับปรุงอะไรบ้าง เพิ่มอะไรเข้ามาในเกม อืม ต่อไปสองพันสิบหกตอนที่หนึ่งครับเริ่มร่าง True Form ยีราฟเคาะบ้านไป อือฮึ เคาะไป <laughs> สองพันสิบหก ตอนที่สองครับเป็น Uber Fest ครั้งแรก Uber Fest ได้ตั๋วตำนานมาเรื่อยๆนะฮะทุกด่าน แล้วต้องใช้วิตามินทุกด่านด้วย จะหมดหรือยังไม่รู้วิตามิน A ต่อไปแมวแห่งห้วงอวกาศ เริ่มถอยหลังมาเล็กน้อยเริ่มมีเด้งกลับมา โอเค สองพันสิบเจ็ดนะฮะไกลละไกลละ สองพันสิบเจ็ดตอนที่สองเปิดตัวหอคอยสวรรค์ โอเคลุยไปเลย ลุยไปเลย ต่อไปสองพันสิบแปดนะครับมีบัตรอันนี้นะฮะเป็นบัตร Battle Cat Club นะครับ สองพันสิบแปดตอนที่หนึ่ง ผ่านไป สองพันสิบแปดตอนที่สอง เป็นการเปิดตัว Battle Cat Unite นะครับ ใน Nintendo Switch เดินทางไปกับเขานะฮะ สองพันยี่สิบครับเอ้าสองพันสิบเก้าหายไปไหนอะ <laughs> สองพันสิบเก้าพักพักร้อนเหรอสองพันยี่สิบตอนที่หนึ่งนะครับห้าสิบล้านดาวน์โหลด จะหมดหรือยังเนี่ย ใกล้ละใกล้ละอีกสี่ปีอีกสี่ปี แมวน้ำมาแมวน้ำมา อือฮึ แต่ก็ยังแพ้เราอยู่ดี ตอนที่สองฮะสองพันยี่สิบ ตั๋วตำนานนี่แหละที่เรารอคอย เพื่อตั๋วใบนี้ มาล็อกกวาดไปเลย กวาดไปเลย เริ่มสู้ยากฮะ อืมกวาดบ้านไป เรียบร้อย สองพันยี่สิบเอ็ดตอนที่หนึ่งนะครับ Battle Cat ที วี อากุมาอากุมาอากุมา เพิ่มร่างอากุอากุมาเลย ตัวสู้อากุมาพอดี ยังไม่หมดครับเรื่องราวมันไกลมากฮะ เรื่องราวมันนานมากดินแดนอากุ องค์หญิงสู้เขาองค์หญิงสู้เขา ยิงเลย นั่นแหละ วิตามินเมียวไม่พอแล้วซื้อไปเลย ซื้อไปเลย อีกนิดเดียวครับอีกสามด่านฮะสองพันยี่สิบสามแล้วครับตอนที่หนึ่ง ร่างอัลตร้า สองพันยี่สิบสามตอนที่สองฮะอีกสองด่านเท่านั้น เราเดินทางมาไกลมาก ร่างอัลตร้า มาด่านสุดท้าย ปีสองพันยี่สิบสี่ ตอนสุดท้าย จะได้บัตรเลยไหม ครบรอบสิบปีนะฮะ Energy สองร้อยเลยผมใช้ธงไปสามอันน่ะ มา เพื่อบัตร Legend Rare เรียบร้อยด่านสุดท้าย มาไหม มาไหมบัตร ไหนอะ สู้ครบทุกด่านแล้วนะเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อรับตรงนี้รับตรงนี้รับตรงนี้ ต้องกดรับตรงนี้ใช่ไหม บัตรบัตร บัตรเอายังไม่ได้อีกเหรอ <laughs> ผมเล่นมาตั้งนานผมนึกว่าอันนี้ อ๋อนี่คือตอนที่หนึ่งครับ ผมต้องเล่นให้ครบห้าตอนก่อน <laughs> ผมนึกว่าแค่อันเดียว โอ้ทำไมมันยากจังเลยต้องรอวันที่ยี่สิบสามรอวันที่สามสิบรอวันที่เจ็ดรอวันที่สิบสี่ต้องเล่นให้ครบห้าตอนครับถึงจะได้อันนี้แล้วก็มี login อีกอันหนึ่งสองใบนะฮะบัตร Legend Ticket นะครับ อ่ะโอเค สิบปีอุตส่าห์นั่งเล่นนึกว่าจะได้เลย <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ